มีคำกล่าวที่ว่าความรักทำให้คนตาบอดนะคะ แต่สำหรับผู้ชายคนหนึ่งแล้วค่ะ ความรักทำให้เขากลับมามองเห็นได้อีกครั้ง ติดตามเรื่องราวรักหวานซึ้งที่สร้างจากเรื่องจริงในภาพยนตร์เรื่อง At First Sight ที่จะนำมาฉายทาง Thai เธียเตอร์คืนนี้ค่ะ
So this is just the outside.
หลังผ่าตัดสายตาหวังกลับมามองเห็นอีกครั้ง แต่เวอร์จิลชายตาบอดก็ต้องผิดหวัง เมื่อพบว่าสายตาที่มืดมิดมาหลายสิบปี ไม่สามารถแก้ไขให้มองเห็นเหมือนคนปกติได้ทันที เอมี่ แฟนสาวสถาปนิกที่ผลักดันให้เขาผ่าตัด จึงคอยช่วยเหลือเวอร์จิลในการปรับตัวเข้ากับโลกใบเดิมในมุมใหม่ บทพิสูจน์รักแท้ของคนที่ดูแตกต่าง สร้างจากเรื่องจริงของเชอร์ล เจนนิงส์ เป็นภาพยนตร์เรื่อง At First Sight
Don't look down. Here, take your mind off it. Tell me about yourself. How did you become an architect?
สายตาที่ดีขึ้นของเวอร์จิลกลับสวนทางกับชีวิตคู่ เมื่อความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งคู่เข้าใจว่าการไขว่คว้าเพื่อสิ่งที่ดีกว่านั้นกลับทำให้ทุกอย่างแย่ลง จนมองข้ามสิ่งดีๆที่อยู่ตรงหน้า เรื่องจริงของชีวิตคู่นำมาตีแผ่อย่างเข้าถึง โดยนักแสดงมากความสามารถทั้งวาลคิลเมอร์และมิรา ซอฟิโน
มันมีการนำเสนอ เรื่องของความรักที่หลากหลายมาก หนังเรื่องนี้ต้องการแค่บอกเราว่า มันเป็นไปได้ที่ คนตาดีกับคน ตาบอดจะ รักกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่า ถามว่าตอนดูมันใหม่ไหมมันก็ไม่ได้ใหม่เพียงแต่ว่า หนังค่อยๆปูค่อยๆละเมียดให้เรา เข้าถึงตัวละครเข้าถึงสิ่งที่เขาอยากจะพูด
It was the response to that look. Okay? All right.
เมื่อความรักกำลังหลุดลอยไป แล้วเวอร์จิลและเอมี่จะทำอย่างไรเพื่อฟันฝ่าอุปสรรคและพยุงชีวิตคู่ให้อยู่รอด
This is what Dad Here is.
ติดตามได้ในภาพยนตร์รักซึ้งๆ ที่จะทำให้คุณหันกลับมามองสิ่งดีๆที่อยู่ข้างกาย At First Sight สัมผัสรักจากหัวใจ Thai เธียเตอร์ 22 นาฬิกาคืนนี้ทาง ThaiPBS
บทนี้นะคะวาลคิเมอร์ก็ต้องไปพูดคุยกับเชอร์แจนนิงส์ที่เป็นแรงบันดาลใจของเรื่อง เพื่อที่จะสวมบทบาทได้อย่างสมจริงมากที่สุดค่ะ คุณธีรเดช คุณวันวิสาคะ